สวัสดีครับ ครับก็วันนี้ สิบสอง เมษายนนะครับผม ใกล้วันสงกรานต์ เข้ามาทุกทีแล้วครับ ก็วันนี้วันอาทิตย์นะครับ เป็นวันหยุดหลายๆ คนนะครับผมก็ ตอนนี้นะครับก็ ผมนะครับอยู่ที่ หมู่บ้านราชพฤกษ์สี่นะครับ โซนทับมานะครับ โซนตลาดหนองโพงใกล้ขนส่งใหม่ระยองนะครับผมตอนนี้ก็วันนี้เองเนี่ยเดี๋ยวจะพา ทุกท่านนะครับพาลูกค้านะครับมา ชมบ้านเดี่ยว ของเรานะครับ พื้นที่ ห้าสิบ ตารางวานะขนาด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะครับ จอดรถได้ สอง คันนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญคือปรับปรุงใหม่ให้ทั้งหลังนะฮะก็คือโซนนี้เนี่ย ทำเลของบ้านเราหมู่บ้านราชพฤกษ์สี่อยู่ใกล้กับ สิ่งอำนวยความสะดวกเช่นเรื่องของ สถานีขนส่งแห่งใหม่ของระยองเรานะครับ หมู่บ้านเพลินใจ ห้า ตลาดหนองโพงนะครับผมทับมาระยองนะครับ ตอนนี้เขาออกได้หลายทางนะเดินทางสะดวกรถไม่ติดนะครับ แล้วก็ ห่างถนนเส้นสามสิบหกประมาณสักสามร้อยเมตรเองนะฮะตอนนี้ใกล้กับถนนที่เส้นกำลังทำใหม่นะครับ ก็ตอนนี้เวลาประมาณเที่ยงนิดๆนะฮะก็แดดกำลังแรง ตอนนี้อยู่หน้าบ้านนะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยว ผมจะพาทุกท่านไปชมภายในตัวบ้านนะครับตอนนี้ ครับ ก็อันนี้เป็นบรรยากาศหน้าบ้านนะฮะอันนี้ผมยืนอยู่หน้าบ้าน ยังไม่ได้เข้าไปในตัวบ้านนะก็จะให้เห็นบรรยากาศ ภายในรอบนอกของตัวบ้านก่อนเลยนะครับ ตอนนี้ หน้าบ้านกว้างนะครับ ปรับปรุงใหม่ทั้งหลังนะครับ ตอนนี้ ความกว้างของตัวบ้านเนี่ยหน้าหน้าบ้านเองอยู่ประมาณน่าจะเกือบประมาณสักสิบแปดเมตรได้นะครับ ตอนนี้ ก็จะให้ดูภายนอกก่อนนะคะ หน้าบ้านเราขวามือฝั่งฝั่งขวามือตรงนี้นะครับจะเป็นโรงรถนะครับจอดรถได้สองคันนะครับ เราต่อหลังคาให้เรียบร้อยนะครับปูกระเบื้องให้เรียบร้อยเลยตรงนี้ จอดรถได้มากกว่าสองคันนะครับ แล้วก็ด้านในจะเป็นตัวบ้านที่เป็นสามห้องนอนนะครับ ปรับปรุงใหม่ข้างหลัง ก็เดี๋ยวให้ดู ตัวพื้นที่ทางเข้าของตัว บ้านเรานะครับนี่ครับตรงนี้นะฮะด้านหน้าที่เห็นหลังคาสีฟ้าจะเป็นบ้านตรงบริเวณนั้นจะเป็นถนนนะฮะห่างจากจุดนี้ประมาณสักห้าสิบเมตรนะครับตอนนี้นะบริเวณนี้ ก็ถึงถนน ตรงนั้นรถสวนสบายนะครับ บริเวณหน้าบ้าน อันนี้ถ้าอยู่จากหน้าบ้านครับไปก็จะเห็นนะครับตอนนี้ก็เป็นบริเวณหน้าบ้านนะมีพื้นที่ จอดรถได้นะครับ มีพื้นที่กลับรถสบายนะไม่แออัดนะครับ ผมน้ำไม่ท่วมนะตรงนี้แล้วก็ที่สำคัญครับได้ยินเสียงนกกระเหว่าไหมครับท่ามกลางธรรมชาติเลยครับตอนนี้บริเวณด้านข้างเป็นสวนผลไม้นะครับ ผมมีต้นไม้ใหญ่ปกคลุมนะครับ ก็ธรรมชาตินะครับ ผม พิกัดนะครับหมู่บ้านราชพฤกษ์สี่นะครับ โซนทับมาใกล้ตลาดหนองโพงนะขนส่งใหม่ระยองนะครับห่างถนนใหญ่ประมาณสัก ไม่เกินสามร้อยเมตรนะครับเท่านั้นเองนะฮะก็เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมเป็นในตัวบ้านนะครับผม ก็เราเปิดประตู ให้ดูนะครับ ก็เปิดประตูเสร็จนะครับ บริเวณนี้เป็นบริเวณโรงรถหน้าบ้านนะฮะสามารถจอดรถได้สองคันนะความกว้างอยู่ประมาณหกเมตรนะครับ แล้วก็ลึกอยู่ประมาณเก้าเมตรจนถึงกำแพงด้านในสุดนะครับ บริเวณนี้เองเนี่ยเราปรับปรุงใหม่ทั้งหมดนะของเดิม จะเป็นหลังคาทรงต่ำนะครับ แล้วก็ ไม่สามารถที่จอดรถได้นะฮะตัวนี้นะครับ แล้วก็ชำรุดแล้วก็บริเวณนี้เองเนี่ยปูกระเบื้องไว้ไม่เต็มนะครับ เป็นดินก็คือของเราปรับปรุงใหม่ให้หมดนะฮะ โดยการจากด้านบนเนี่ยเราทำหลังคาลงรถให้ใหม่ทั้งหมดนะครับผมแล้วก็ ฝามือปูกระเบื้องให้ใหม่ตลอดแนวนะครับตอนนี้เป็นบริเวณพื้นที่ กว้างมากนะครับ ประมาณเก้าคูณหกเมตรนะความลึกเก้าเมตร แล้วก็ ความกว้างตรงนี้บริเวณตรงนี้หกเมตรนะครับ ก็มองไปด้านขวามือก็หน้าบ้านก็จะมีพื้นที่เหลือโปร่งโล่งสบายนะครับ อากาศเข้า ลมเข้าออก สะดวกนะครับตัวนี้ ส่วนด้านข้างบ้านเองก็นี่เลยครับสวนผลไม้นะครับตัวนี้รายล้อมบ้านเราเลย นะครับ อากาศนี่ครับลมพัดเย็นสบายนะครับนี่ครับ ธรรมชาตินะครับ ไม่แออัดนะฮะไม่มีเสียงรบกวน นะครับ อยู่กันอย่างเงียบสงบนะครับ หมู่บ้านนะครับก็เดี๋ยวจะพาชมบริเวณ ด้านข้างเพิ่มเติมฮะอันนี้เป็นบริเวณที่ พ้นจากโรงจอดรถก็จะมีพื้นที่โปร่งนิดนึงนะครับ ตอนนี้ เราก็ต่อเติมแล้วก็ด้านหลังบ้านเองนะฮะเรากั้นห้องเพิ่มให้ใหม่ในภายนอกวันนี้บริเวณนี้เป็นบริเวณข้างบ้านด้านนอกนะยังไม่ได้พาเข้าในตัวบ้านนะครับ ก็ในบริเวณนี้เราด้านหลังเราก็ก่อฉาบให้ใหม่แล้วก็ใส่ประตูให้นะครับสามารถเข้าออกทางนี้ได้ด้วยนะครับ เดินได้รอบบ้านนะครับ บ้านเรา เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศด้านข้างบ้านสักนิดนึงฮะ นี่เลยครับ เห็นไหมฮะด้านหน้านะจะเห็นเป็นถนน อ่าเส้นของ ที่จะวิ่งตัดไปขนส่งใหม่ออกสี่แยกทับมาหรือจะออกไปทางวัดโขดหรือเข้าทางสุขุมวิทได้เลยนะครับฝั่งมือทางนู้นนะครับ นิดเดียวนะฮะห่างอยู่ตรงนี้ประมาณสักร้อยเมตรเท่านั้นนะครับบริเวณตรงนี้ ครับก็ถ้ามองจากหลังบ้านออกไปหน้าบ้านเนี่ยโปร่งมากนะครับ พื้นที่เหลือเยอะมากนะครับทำประโยชน์ได้โรงรถก็ใหญ่นะครับ ต่อเติมให้เรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านมาชมบริเวณหน้าบ้านนะครับบริเวณหน้าบ้านของเรา ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาชมบริเวณด้านข้างบ้านอีกบ้านก่อนที่จะเข้าไปดูตัวในบ้านนะนี่ฮะ อันนี้บริเวณหน้าบ้านหน้าบ้านเราก็ ปรับปรุงให้ใหม่นะครับ ใส่เป็นบานกระจกแล้วก็มีเหล็กดัดให้ด้วยนะครับเหล็กดัดมุ้งลวดทั้งหลังนะครับ ผมตัวนี้เราปรับปรุงให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะสวยปลอดภัยนะครับโทนบ้านก็จะเน้นเป็นโทนเทาตัดเทาอ่อนตัดเทาเข้มนะครับแล้วก็ตัดด้วยสีขาวทำให้บ้านดูโปร่งโล่งสบายนะครับ ไม่แออัดไม่ทึบนะครับ ตัวบ้าน ก็เดี๋ยวจะพาดูไปรอบบ้านก่อนนะในข้างหนึ่งนี่ครับบริเวณนี้ก็พื้นที่เหลืออยู่มาสามเมตรนะครับแล้วก็ลึกอยู่มาสิบสองเมตรนะครับบริเวณนี้ครับ ยังไม่ได้ต่อเติมหลังคาให้นะครับเราเว้นไว้ให้เผื่อลูกค้า จะปรับปรุงหรือต่อเติมบ้านตามสไตล์ที่ตัวเองต้องการได้นะครับพื้นที่เหลือนะครับปูกระเบื้องให้รอบบ้านนะครับ บ้านหลังนี้ปูกระเบื้องรอบบ้านเลยนะครับปูให้ทั้งหลังครับผม ครับก็ หมู่บ้านราชพฤกษ์สี่นะครับห้าสิบตารางวาสามห้องนอนสองห้องน้ำนะครับจอดรถได้มากกว่าสองคันนะครับเดี๋ยวจะพามาชมบริเวณ หน้าในบ้านนะครับ ครับผมก็ เปิดมาครับเหล็กดัดมุ้งลวดนะครับ ทำให้เรียบร้อยปรับปรุงเรียบร้อยนะครับ ก็บริเวณนี้เป็นบริเวณห้องโถงนะครับเปิดประตูปุ๊บก็จะพบบริเวณห้องโถงใหญ่ตรงกลางบ้านนะครับตัวนี้ครับ ห้องโถงใหญ่มากเลยนะครับขนาดก็อยู่มาสี่เมตรคูณห้าเมตรนะครับเป็นสองล็อก นะครับก็แบ่งโซนเรียบร้อยนะครับฝั่งขวามือจะเป็นห้องนอนสองห้องนอนนะครับแล้วก็ซ้ายมือเป็นห้องนอนหนึ่งห้องนอนนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาดูห้องนอนแรกของตัวบ้านก่อนนะครับซึ่งจะอยู่ด้านหน้าบ้านด้วยนะครับตัวนี้ อันนี้เป็นห้องนอนแรกนะห้องนอนขนาด สามเมตรคูณสี่เมตรนะครับผมก็ มีกระจกเหล็กดัดให้สองด้านนะโปร่งโล่งสบายนะครับเหล็กดัดมุ้งลวดครบเรียบร้อยนะครับตัวนี้นะครับ ห้องนอนนี้อยู่หน้าด้าน ด้านหน้าบ้านนะมองไปก็จะเห็นทั้งด้านหน้าบ้านนะฮะเห็นว่าจะมีรถจอดอยู่นี้เห็นถนนเรียบร้อยนะแล้วก็ซ้ายมือ ก็สามารถที่จะเห็นบริเวณโรงรถได้นะครับแล้วก็ หน้าต่างตรงจุดนี้เปิดได้หมดนะครับรับลมด้านข้างได้สบายโปร่งนะครับ ครับต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปชมห้องนอนห้องที่สองนะครับอยู่ถัดจากออกมา ครับผมห้องนอน ขนาดห้องนอนที่สองของตัวบ้านนะครับพื้นที่ก็ขนาดสี่เมตรคูณสามเมตรครับโปร่งโล่งสบายนะครับตัวนี้ ก็มีหน้าต่างสองบานใหญ่ๆให้เหมือนกันนะครับด้านขวามือเนี่ยจะมองเห็นด้านข้างบ้านนะเปิดรับลมจากด้านข้างบ้านได้สบายเลยนะครับตัวนี้ ส่วนด้านหลังก็จะสามารถมองเห็นหลังบ้านนะหลังบ้านเรายังปิดอยู่นะครับตัวนี้ ก็เดี๋ยวจะพาไปชมอีกห้องต่อไปเลยนะครับ ออกมาก็จะเป็นบริเวณห้องโถงของตัวบ้านนะครับตัวนี้ครับโปร่งโล่งนะภายในก็ ทาด้วยสีขาวควันบุหรี่นะครับ ทำให้ดูเย็นตานะเป็นห้องโถง ก็เดี๋ยวจะพาชมห้องน้ำห้องแรกของตัวบ้านก่อนนะครับตัวนี้อยู่บริเวณกลางบ้านเลย ครับผมอันนี้ก็เป็นบริเวณห้องน้ำของเรานะครับที่เราทำให้กับลูกค้านะครับ ปรับปรุงให้เรียบร้อยนะสุขภัณฑ์ อุปกรณ์ ต่างๆนะปูกระเบื้องกระจกอ่างล้างหน้าครบนะครับอุปกรณ์เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับตอนนี้นะพร้อมใช้งานนะ น่าอยู่นะครับวันนี้บรรยากาศเงียบสงบมากเลย ครับก็เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับไปชมห้องนอนห้องที่สามนะครับห้องนอนของตัวบ้านอีกห้องหนึ่ง นะครับ ด้านซ้ายมือของตัวห้องโถงนะครับ นี่ครับเป็นห้องนอนห้องที่สาม ขนาดห้องนอนก็เป็นห้องนอนขนาดใหญ่ได้มาตรฐานนะครับสี่เมตรคูณสามเมตรเหมือนกันนะครับก็ห้องนอนนี้จะอยู่ด้านข้างบ้านจุดเด่นเลยก็คือ หน้าต่างบานใหญ่สามบานเหล็กดัดมุ้งลวดพร้อมนะครับก็นะฮะจะเห็นว่าแสงจากด้านข้างบ้านเนี่ยจะเข้า มาภายในตัวบ้านได้โปร่งนะครับแล้วก็ มองวิวด้านนอกได้เปิดบานเก็บได้นะครับตัวนี้นะครับรับลมจากภายนอกเข้าบ้านได้ปลอดภัยนะครับเราใส่เหล็กดัดมุ้งลวดให้เรียบร้อยแล้ว นะครับสามารถเปิดเหล็กดัดตรงนี้นะครับรับลมจากตัวภายนอกเข้ามาได้นะครับผม เป็นสัดส่วนนะครับเพื่อนบ้านก็อยู่กันอย่างเงียบสงบนะครับช่วยกันดูแลหมู่บ้านเป็นอย่างดีนะครับผม บรรยากาศดีน่าอยู่ครับก็วันนี้ขนาดว่าเป็น ในยุคที่เป็นสถานการณ์โควิดนะก็คือต่างคนต่างอยู่บ้านกันหมดทุกอย่างก็ยังเงียบสงบนะฮะไม่มีเสียงดังไม่มี กินเหล้าเมายาไม่มีเปิดเพลงรบกวนกันนะครับในวันหยุดนะฮะก็เหมาะสำหรับครอบครัวนะครับที่ต้องการ อยู่ต้องการบ้านในเมืองนะครับแล้วก็อยู่แบบเงียบสงบนะครับพื้นที่ใช้สอยครบนะฮะ ต่อไปนะครับจะพาโซน หลังบ้านนะครับพาชมบ้านโซนหลังบ้าน ก็จะเป็นห้องครัวที่เราต่อเติมมาให้ด้านหลังนะครับตัวนี้ ครับก็อันนี้เป็นบริเวณด้านหลังเข้ามานะครับ ก็บริเวณนี้นะเรากั้นห้องต่อเติมให้ใหม่นะครับทำหลังคาให้ใหม่แล้วก็ ทำเคาน์เตอร์ ให้ลูกค้าเรียบร้อยนะมีเคาน์เตอร์ให้เรียบร้อยมีอ่างล้าง ล้างจานให้หนึ่งหลุมนะครับตกแต่งให้สวยงามแล้วก็ปูกระเบื้องให้เรียบร้อยหมดนะครับตัวนี้ ก็บริเวณนี้เองเนี่ยสามารถเปิดออกด้านข้างบ้านได้นะครับตอนนี้ มี เหล็กดัดให้เรียบร้อยนะด้านหลังบ้านเป็นประตูไม้แข็งแรงนะไม่ได้แข็ง นะครับ เสียงจะดังนิดนึง ครับก็สามารถที่จะเปิดออกมาด้านข้างบ้านบริเวณนี้ได้เลยก็จะออก บริเวณโรงรถนะครับตอนนี้นะฮะก็จะถึงบริเวณโรงรถโปร่งโล่งสบายนะครับเข้าออกสะดวกนะครับตัวนี้ ครับผม ธรรมชาตินะครับ มีเสียงไก่ขันนิดนึง อ่าเดี๋ยวจะพาไปชมอีกด้านหนึ่งนะฮะโดยเข้าจากทางด้านของล่างบ้านเหมือนกันนะครับตัวนี้ ไปชมกันต่อนะบริเวณหลังบ้านนะครับ บริเวณนี้เลยเราต่อเติมให้ครบ หมดทุกอย่างแล้วนะครับก็ จะพาแวะอีกห้องหนึ่งแล้วกันเป็นห้องห้องน้ำห้องที่สองของของตัวของบ้านเรานะครับตอนนี้นะครับ ก็จะอยู่บริเวณด้านหลังบ้านนะครับ ปรับปรุงให้ใหม่เรียบร้อยหมดแล้วนะครับตอนนี้ ก็มีอุปกรณ์ ให้ครบเรียบร้อยนะครับ ไปชมหลังบ้านกันต่อนะครับบริเวณนี้นะฮะก็ด้านนี้ก็จะสามารถเปิด ประตูออกไปได้เหมือนกันนะครับเหล็กดัดมุ้งลวดครบเรียบร้อย อ่า อ่าออกมาแล้วนะครับก็อันนี้จะเป็นบริเวณด้านข้างบ้านอีกฝั่งหนึ่งนะครับตัวนี้ก็บ้านเราเนี่ย สามารถเดินได้รอบบ้านนะครับเราต่อเติมให้เต็มนะครับ สามารถเดินได้รอบบ้านเลยโปร่งโล่งสบายมากนะครับตัวนี้ อ่าเป็นบรรยากาศเดินอ้อมมาหน้าบ้านแล้วนะครับผม ก็นี่เป็นบรรยากาศ ของบ้านเรานะครับ ครับผมก็อันนี้ก็พาชมบ้าน รอบบ้านแล้วนะฮะก็ทั้งภายในภายนอกตั้งแต่หน้าบ้าน เป็นทางเข้านะครับตอนนี้ก็ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับหากำลังต้องการดูบ้านโซนในเมืองนับราคาไม่แพงนะขนาด สามสิบสาม ห้าสิบตารางวานะสองนอนสองน้ำแล้วก็จอดรถได้สองคันนะครับผม แล้วก็อยู่ในเมืองเนี่ยฮะก็แนะนำเป็นหลังนี้เลยครับ หมู่บ้านราชพฤกษ์สี่นะครับลองแวะเข้ามาเยี่ยมชมกันดูได้นะครับผม นะครับทำเลดีนะครับอยู่โซนทับมานะครับผมใกล้ตลาดหนองโพงใกล้ขนส่งใหม่ระยองนะครับ สำหรับผู้ที่ แนะนำนะครับก็ฝากแนะนำ กับผู้คนที่สนใจกำลังดูบ้านตอนนี้ด้วยนะครับเรามีค่าแนะนำให้ด้วยนะครับผมก็สำหรับผู้ที่แนะนำนะครับ แล้วก็ยินดีรับ อ่าโคโบกนะครับจากเซลล์นะครับจากฟรีแลนซ์ต่างๆนะครับที่มีลูกค้านะครับก็ฝากแนะนำกันเข้ามาได้นะครับผมก็ยินดีให้บริการทุกท่านนะครับผม ก็อันนี้เป็นบรรยากาศ รอบๆบ้านนะครับก็ หมู่บ้านราชพฤกษ์สี่นะครับอยู่โซนทับมา ตลาดหนองโพงนะครับโซนใกล้ขนส่งใหม่ระยองนะครับทำเลดีมาก ใกล้ถนนสุขุมวิทใกล้ทางเข้าออกเส้นถนนเส้นสามสิบหกนะครับเพียงประมาณสามร้อยเมตรนะครับก็ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็ ลองเข้ามาเยี่ยมชมบ้านเราได้นะครับแนะนำ บ้านดีๆต่อได้นะครับผมก็วันนี้นะครับก็ขอบคุณมากนะสำหรับการรับชมและก็ติดตามนะครับก็เดี๋ยวโอกาสต่อไปเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะไปรับ ชมบ้านของเรา ในโอกาสต่อไปหลังต่อไปนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ